เข้าโซลไปทำพาสปอร์ตกัน
อันยอง Panzing ผู้หญิงบ้านๆ
หลังจากจองคิวทำพาสมาเป็นระยะเวลา หนึ่งหมื่นพันปีแสดงความตรงต่อเวลาสอบตกอีกไม่ได้นะวันนี้เป็นการจองคิวทำพาสรอบที่สองของ Panzing เราอ่ะจองได้คิวไปแล้วหนึ่งรอบนะคะทุกคนไม่ได้มาตามนัดเพราะมัวแต่ทำงานจนลืมไปว่าตัวเองได้คิวทำพาสเช็คดูอีกทีก็คือเลยกำหนดไปแล้วนะคะ
ต้อง จะ เพราะ คือจริง แต่ มา
ก็เลยต้องลงจองคิวมันเป็นอะไรที่แบบสมีกอไมเซมากสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเดินทางมาทำพาสปอร์ตง่ายๆด้วยตัวเองสามารถนั่งรถไฟมาลงที่สถานีฮันนัมยอกแล้วก็เดินตรงไปไม่ไกลมากสามารถเช็คได้จาก
ซึ่งใหม่
Naver Map หรือว่า Kakao Map ได้เลยเหมาะกับคนที่ไม่ได้ fix เรื่องเวลาหรือต้องการ save ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
อันนี้ Panzing นั่งมาเกือบสองชั่วโมงได้หากเพื่อนๆคนไหนที่มีเวลาจำกัดหรือว่าอยู่ไกลอันนี้สามารถนั่งแท็กซี่หรือว่าเหมารถเข้ามาทำได้ก็จะสะดวกกว่ากันเยอะเดินมาได้สักพักเราก็จะมาถึงแล้วนี่ก็คือบริเวณด้านหน้าสถานทูตไทยในเกาหลีใต้นะคะ
ถ้า
หลายๆ คนก็คงจะเคยมาใช้บริการกันแล้วเนาะสำหรับ Panzing นี่คือครั้งแรกบรรยากาศก็จะครึกครื้นหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่าจะมีพี่ๆคนไทยมารอให้คำแนะนำกับเราอยู่ตรงด้านนี้ ก็จะมีการแจกสติกเกอร์หรือว่าแจกคิวให้กับเรา
เหลืออีกสิบนาทีขออนุญาตนั่งกินข้าวแป๊บนะคะ เพราะว่าหิวข้าวมากทุกคน
และนี่ก็คือบรรยากาศการทำพาสเพื่อนๆคนไหนที่ทำแล้วก็จะทราบขั้นตอนกันดีว่าต้องไปจุดไหนยังไงบ้างแต่คลิปนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้มาทำ Panzing จะมาแชร์ให้ฟังเนาะในกรณีของ
เดี๋ยว
Panzing ก็คือบัตรประชาชนหมดอายุแล้วก็บัตรประชาชนหายก็เลยจะต้องยื่นเอกสารยืนยันตัวตนเรานะคะ ไม่ว่าจะใบขับขี่หรือว่าบัตรประชาชนหรือว่าสำเนาทะเบียนบ้านเราคัดลอกแล้วนะคะ
เป็น แบบที่เรา
มายื่นให้กับเจ้าหน้าที่
ส่วนใครที่ยังไม่หมดอายุก็ทำได้ตามปกติเลยนะคะ ขึ้นไปที่ชั้นสองก็จะได้เป็นสติกเกอร์สีเหลือง แต่สำหรับ Panzing ได้เป็นสติกเกอร์สีน้ำเงินนะคะ อันนี้
เจ้าหน้าที่คือทำงานแบบเร็วมากค่ะทุกคนก็ยังงงอยู่ว่าเสร็จแล้วหรอ
จริง
ก็จนเขาไล่ให้กลับนั่นแหละค่ะ
สำหรับ Panzing ได้คิวทำพาสรอบบ่ายทำประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จบ่ายสองนี้เราจะยังไม่ได้พาสนะคะทุกคนเราจะต้องรอไปอีกสองเดือนไม่เป็นไรรอได้ไหนๆก็รอมาตั้งสองปีกว่าแล้วเนาะ
อัน ตอนแรก Panzing คิดว่าจะทำพาสขาวนั่นแหละกลับ เพราะว่าคิวมันยาวมากไงทุกคนตั้งสี่หมื่นทำไงได้พาสก็หมดอายุบัตรประชาชนก็หมดอายุไปอีกง่ายๆเลยก็คือสถานะตอนนี้เท่ากับคนเถื่อนดีๆนั่นเองจ้า
คน พูด